ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ชนอะไร
ไปตรงไหนดีหน้าธนาคารใช่ไหม
หน้าธนาคารเลย ระวังชนนะเกวียนกลางถนน
โอ้วันนี้คนเยอะเลยนะ
จราจรติดขัดนะ
ให้ตายเถอะ เอ๊ะมีคนมารอต้อนรับแล้วด้วยนะ เอ๊ะถึงแล้วถึงแล้ว
เย้
ค่าโดยสารด้วยครับ
ไม่ให้อ่ะบิด
อืมเอา